ผัดกระเพราวุ้นเส้นปลากระป๋อง หรือผัดกระเพราปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นจ้า เออ มันจะเข้ากันได้ยังไงนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการผัดง่ายๆค่ะ ให้เส้นเหนียวนุ่มคลุกเคล้าไปกับน้ำซอสเนาะเออ น้ำซอสปลากระป๋องเออดึงขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บก็จะรู้เลยว่าเส้นมันมีความแห้ง อารมณ์ก็จะคล้ายๆ กุ้งอบวุ้นเส้นอะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ นี่เลยจ้า จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ มาค่ะ วัตถุดิบที่การใช้แน่นอนนะคะ วันนี้การจะใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งตาต้นสนอ่านะคะ การบอกยี่ห้อเลย <laughs> เพราะว่าการใช้จริงซื้อทิ้งกันก็ซื้อยกแพ็คมาเลยอ้าวก็เอามาแช่น้ำประมาณ แปดสิบ กรัมเนาะเออมันยืดมันยาวกันก็ตัดตัดหยาบๆตัดห่างๆอะค่ะ ใบกะเพราค่ะ ใส่มากน้อยตามความชอบเลยค่ะปลากระป๋องสองป๋องป๋องเดียวไม่พอค่ะนะเดี๋ยวแย่งกัน แล้วก็มีพริกกับกระเทียมโขลกหยาบๆแบบนี้ค่ะ การจะใช้เป็นพริกจินดานะคะ แล้วแต่ความแซ่บเลยนะของการใส่ไปประมาณ ห้าหก เม็ดแล้วก็กระเทียมไทยค่ะหนึ่งหัวโขลกหยาบๆรวมกันแบบนี้จ้ะเอาค่ะ วัตถุดิบนะคะ มีเท่านี้ค่ะ น้อยนิดมากๆเลยไปค่ะ ไปลงมือทำกันแบบง่ายๆกันค่ะ การก็จะเท ปลากระป๋องใส่ถ้วยไว้ก่อน มันมีผลต่อขั้นตอนการผัดนะคะ สองป๋องเลย กินกันแบบจุกๆ เสร็จแล้วค่ะ การจะแยกเนื้อปลา แยกเนื้อแยกน้ำออกค่ะ นี่ตักเนื้อปลาออกนะคะ เหลือแต่น้ำซอสแบบนี้ค่ะ ปลากระป๋องที่เหลือนะคะ การจะเอาน้ำอะค่ะ น้ำเปล่าเนาะ ใส่ลงไปเล็กน้อยอะค่ะ เขาเรียกว่าล้าง ล้างก้นกระป๋อง อ่า แบบนี้ค่ะ นี่แล้วก็เทลงไป แล้วเราก็จะมาทำในส่วนของซอสผัดกันแบบง่ายๆ นี่ผสมลงไปในนี้เลยค่ะ อ่าซีอิ๊วขาวค่ะ นี่ค่ะซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนใส่ลงไป เพิ่มความหอมด้วยซอสปรุงรสค่ะ สักประมาณหนึ่งช้อนพอ ไม่ต้องปรุงเยอะ ซอสหอยนางรมนะคะ ประมาณหนึ่งช้อน น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณสองช้อนชานะคะคลุกเคล้าส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันประมาณนี้ค่ะ เราก็จะได้น้ำซอสผัดกันแบบง่ายๆแล้วค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ติดเตาจ้า ใส่น้ำมันนะคะสำหรับผัดค่ะ เล็กน้อยไม่ต้องเยอะจ้า พริกกับกระเทียมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมฉุยเลยจ้า เอาค่ะ ประมาณนี้จ้า น้ำซอสค่ะ นี่น้ำซอสปลากระป๋องนะ ที่เราทำไว้อะค่ะ ใส่ลงไป ผัดน้ำซอสให้โดนความร้อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาวุ้นเส้นค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ วุ้นเส้น ผัดวุ้นเส้นกับน้ำซอสบอกเลยค่ะ แล้วเส้นมันก็จะมีรสชาติด้วย ผัดให้เส้นนิ่มเลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ตอนที่ว่าผัดวุ้นเส้นแบบนี้ค่ะ นี่เลย ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ ให้วุ้นเส้นนะคะมันค่อยๆดูดซึมซับน้ำซอสเข้าไปนะคะ นี่การใส่น้ำมาพอดีเลยอ่ะ ค่ะ จะผัดให้มันมีความแห้ง ให้มันแห้ง ปรับแต่งรสชาติได้ตามชอบเลยจ้า ขั้นตอนนี้นะคะ ลองปรุงลองปรับดูค่ะ ค่อยๆผัดนะ ผัดไม่ให้วุ้นเส้นมันจับเป็นก้อน ไม่ให้มันแบบว่ามันติดกระทะค่ะ ไฟค่ะ ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน นี่ผัดไปก่อน ตอนที่ว่าวุ้นเส้นมันยังไม่ได้ที่นะคะ ใครจะเพิ่มสีสันแบบกาญนะ ลองดูค่ะ เหยาะซีอิ๊วดำไปสักนิดนึง นี่ เร่งสี เร่งสี อ่า สีดำตัดกับสีแดง อร่อยเชียว ไม่ใช่อร่อย สีสวย นิดเดียว ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ปรับแต่งรสชาติให้ได้ตามชอบเลยจ้า ของการรสชาติโอเคแล้วนะคะ เมื่อเห็นว่าวุ้นเส้นแห้ง นะ นี่วุ้นเส้นมีความแห้งๆแบบนี้แล้วค่ะ มันดูดซึมซับน้ำซอสเรียบร้อยแล้วจ้า พอแล้วนะคะ ในส่วนของน้ำกาญจะไม่เพิ่มแล้วค่ะ วุ้นเส้นกันแห้งดีแล้วค่ะ เหนียวนุ่มดีแล้วจ้า เราก็จะมาใส่ในส่วนของของอะไรดี ใบกะเพราค่ะ ใส่ลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยเนื้อปลากระป๋องค่ะ ใส่ลงไป คลุกเคล้าค่ะ ผัดให้ใบกระเพราสุกเลยจ้า นี่แบบนี้เลยค่ะ กลบไปเลยนะคะ ใบกะเพรามากน้อยตามความชอบเลยค่ะ ใช้วิธีเอาเส้นมากลบ ค่ะ จังหวะนี้เร่งไฟแรงขึ้นมาค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยจ้า จัดจานเสิร์ฟพร้อมกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ผัดกระเพราวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋อง หรือผัดกระเพราปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นนะคะ อีกหนึ่งจานความอร่อยง่ายๆค่ะวุ้นเส้นมีเส้นเหนียวนุ่มหนึบกำลังกินเลยค่ะ ผัดไม่เป็นก้อนนะคะ นี่เลยจ้า ผัดกันแบบแซ่บๆค่ะ นะอิ่มอร่อยลงตัวแบบประหยัดกันอีกแล้วจ้า ลองทำกันดูนะคะ ค่ะง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวกาญจะให้ชมนะคะ ในส่วนของเส้นนะคะ พยายามผัดให้เส้นน่ะ มันดูดน้ำให้แห้งเลย อย่าผัดให้แฉะนะ ถ้าผัดแฉะมันจะการไม่รู้นะ การไม่ชอบกินแฉะๆ เนี่ย ถ้าเป็นวุ้นเส้นอย่างเงี้ย การจะผัดให้มันแห้ง แล้วก็เส้นนะคะ มันก็จะมีความเหนียวเหนียวนุ่มๆแบบนี้นะคะ นี่ลักษณะของเส้นนะคะ ที่ผัดก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เส้นยังมีความเหนียวนุ่ม มีความเด้งแบบนี้เลยจ้า เวลาการใส่น้ำอ่ะ ค่อยๆใส่เนาะ เออ การผสมตอนตอนที่ว่าผสมในน้ำซอสตอนผัดอะค่ะ น้ำอะอย่าให้เยอะ เส้นมันจะได้ไม่บวมไม่อืดมากนะคะ ก็คือง่ายๆเลย ระวังอย่าให้มันแฉะเนี่ยค่ะ ถ้าจะกินให้อร่อยอะเนาะ ไม่รู้นะ อันนี้ความรู้สึกตามความรู้สึกที่การชอบ การจะชอบประมาณนี้ ก็คือเส้นมันยังมีความเหนียว มีความนุ่มแบบนี้นะคะ พอเราดึงขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บ ก็จะรู้เลยว่าเส้นมันมีความแห้ง อารมณ์ก็จะคล้ายๆกุ้งอบวุ้นเส้นอะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ นี่เลยจ้า แบบนี้เลยนะคะ อร่อยค่ะ ข้าวสวยร้อนๆมาจ้า แต่ส่วนมากกาญจะเอามากินเล่น ถ้ามันไม่เผ็ดมากอะเนาะ นี่ประมาณนี้ค่ะ อีกหนึ่งจานง่ายๆกันนะคะ